โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวในชีตชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่สอง นะครับ โดยที่ ส่วนแรกนะครับ ก็จะมาว่าถึงเรื่องของเรื่องลิมิตอนันต์นะครับ หรือว่าเรื่องของลิมิต infinity นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ในข้อแรกเลยนะครับ หลักการเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอ่ะเราจะต้องดูตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรีสูงสุด ดีกรีสูงสุดเนี่ยมันคือ x ยกกำลังสองนะครับ ดีกรีสูงสุดคือ x ยกกำลังสอง อันนี้เนี่ยมีแค่ x เดียว ดังนั้นเราพิจารณาบนหารล่างนะครับ แค่สองก้อนนี้ก็พอแล้ว มันก็จะมีค่าแค่นะครับ สอง x กำลังสองส่วนด้วย x เนาะ x ก็ตัดกันกับ x นะครับ ดังนั้นก็จะเหลือแค่ สอง x ซึ่ง x เนี่ยหลังจากที่เราแทน infinity เข้าไป ก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ สอง คูณ infinity ซึ่ง สอง คูณ infinity นะครับ infinity คือค่าที่มากๆเลย ดังนั้นไม่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามเนาะ เราก็จะสามารถทราบได้เลยว่าจริงๆ สอง คูณ infinity ก็ย่อมเท่ากับ infinity อยู่ดีนะครับ ก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบ infinity ข้อสองครับ ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity นะครับ ข้อนี้นะครับก็เหมือนกันก็คิดแค่ตัวดีกรีสูงสุดนะครับ สามตัดสี่ก็จะเหลือแค่ข้างล่างใช่ไหมครับ x เดียว แล้วเราก็แทนค่านะครับ ลบ infinity เข้าไป หนึ่ง ส่วน infinity เนี่ยนะครับ หรือว่า หนึ่ง ส่วนด้วยจำนวนมากๆเนี่ยก็จะมีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้น หนึ่ง ส่วน infinity อ่ะ หนึ่ง ส่วน x นะครับ หรือว่าแทนลบ t เข้าไป ก็เป็น หนึ่ง ส่วนด้วยลบ t นะครับ ก็ย่อมมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เหมือนกัน โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ส่วนข้อนี้ครับ หลักการง่ายๆก็พิจารณาแค่ตัวหน้าสุดเนาะ นะครับ หรือว่าตัวสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีสูงสุด เราก็จะพบว่า x กำลังสามหารด้วย สอง x กำลังสาม x กำลังสาม ก็ตัดก็จะตอบ หนึ่งส่วนสอง ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ โอเคครับ เอ่อ ข้อต่อมาครับ ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่กันบ้าง ข้อที่สี่นี้นะครับนะ ข้อ ข้อที่สี่นี้ก็ เรา เราทำได้ยังไงนะครับ เราทำได้ยังไง มันก็คืออะไรครับ x นะครับ x คูณด้วยอะไรครับ x คูณด้วย sin เนาะ ของ หนึ่ง ส่วน x จริงไหมครับ ของ หนึ่ง ส่วน x แบบนี้ถ้าลิมิต เอ่อ เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ของ เอ้ย ลิมิต x เข้าใกล้ตี้นะครับ ของ x sin หนึ่ง ส่วน x เนี่ย เราจะดำเนินการได้ยังไง สักครู่นะครับ x คูณกับ sin หนึ่งส่วน x นะครับ ก็ย่อมมีค่าเท่ากับนะครับ เราแทนตัว ตัว x เนี่ยเป็นหนึ่งส่วน x ได้ไหม ถ้าสมมุติว่าพี่บอกว่าแบบ u มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน x อย่างเงี้ยครับ เราก็จะสามารถทราบได้นะว่าแบบ x ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน u ดังนั้นก็เปลี่ยนได้หนึ่งส่วน u นะครับ คูณด้วย sin u หนึ่งส่วน u คูณด้วย sin u นะครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าเป็นลิมิตเนาะ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก เพราะว่าเราสลับกลับค่ากันนะครับ ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งใช่ปะ sin u ส่วน u ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin u ส่วน u ก็ย่อมได้หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จากเดิมนะครับที่เราบอกว่าอันนี้เนาะเมื่อนะครับลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinity เนี่ย จากเดิมเนี่ย x เข้าใกล้ตี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนนะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น u นะครับ เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวก u เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกนะครับ อันนี้ก็จำเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีค่าเป็นแบบนี้ โอเคปะ ส่วนข้อต่อมาครับก็คือลิมิต x เข้าใกล้ลบตี้บ้างนะครับลิมิต x เข้าใกล้ลบตี้ ถ้าลิมิต x เข้าใกล้ลบตี้นะครับ เราเปลี่ยนเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือ u เท่ากับหนึ่งส่วน x u เท่ากับหนึ่งส่วน x ถ้า u เท่ากับหนึ่งส่วน x ครับ เราจะพบว่าเหมือนเดิมเลยจริงไหมครับ นั่นก็คืออ่า x เข้าใกล้ infinity u ก็ต้องเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบ มันก็จะสลับกลับค่ากันนะครับ แต่ใดๆก็ตามหลังจากที่คิดออกมาแล้วมันก็ย่อมมีค่าเป็นหนึ่งเหมือนกัน โอเคเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็คือลิมิตที่อนันต์นะครับ โอเค อันนี้เหมือนกันเลยใช่ไหม นั่นก็คือเอาค่านะครับ ดีกรีสูงสุดเอามันมาตอบนะครับ นั่นก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็ตอบหนึ่งนะครับ ได้เลย ข้อต่อมาครับ ข้อต่อมาครับ อันนี้ให้เราดูแค่ตัวหน้าสุดก็พอ อันนี้ให้เราดูแค่ตัวนี้ครับ หลังจากถอดรูทก็พอแล้ว ดังนั้นมันก็คือ เจ็ดเอ็กซ์ แล้วก็หารด้วยอะไรครับ หารด้วย x ยกกำลังเศษสามส่วนสองนะครับ ซึ่งหากเราลองสังเกตดีๆนะครับ ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันมีตัว x ที่มันเยอะกว่าจริงปะ มันมีค่า x ที่มันยกกำลังเยอะกว่า ดังนั้นมันก็เทียบเท่ากับค่าคงที่นะครับ c ส่วนด้วย infinity ซึ่งก็จะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ส่วนต่อมาครับ ข้อที่แปด มันเข้าใกล้ลบตี้นะครับ มันเข้าใกล้ลบตี้ ให้เราดูสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีสูงสุดนะครับ นั่นคือ สาม หารด้วย อ่ะ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามเนาะ หารด้วยหลังจากที่เราถอดรูทก้อนนี้ มันก็จะได้ x ยกกำลังสอง นะครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าเป็น สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เราก็จัดการแทนลบตี้เข้าไปใน x ก็จะมีค่าเป็น สาม คูณกับลบ infinity ก็ย่อมได้ลบ infinity นะครับ พี่อาจจะพูดเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนทำเองด้วยนะครับ ก็เลยแบบเออ อยากที่จะคิดให้มันเร็วๆนิดหนึ่งนะ ข้อต่อมาครับ ข้อที่เก้าครับ อันนี้ conjugate ก่อนใช่ไหม ถ้าเรา conjugate เนี่ย ไอ้ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเขียนไปเลยก็แล้วกันนะครับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง แล้วก็ บวกด้วย x ยกกำลังสองบวกห้าใช่ไหมครับ แบบนี้ ไอ้ข้างบนเนี่ยก็คืออันนี้ก็จะตัดกันได้ ก็จะเหลือแค่ x บวกหกใช่ไหม เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เราก็ดำเนินการครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยเหลือ x บวกหกนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเหลือ อันนี้เอาแค่ตัวดีกรีสูงสุดเนาะ มาถอดรูทนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น x บวก x นะครับ นั่นก็คือสองใช่ป่ะ อ่า นะครับ ซึ่ง x เนี่ยส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ นะครับ เราไม่มองหกเพราะอะไร เพราะว่าถ้า x ค่ามันเข้าใกล้ infinity infinity ให้มองว่ามันเปรียบเสมือนจำนวนเยอะมากๆ เรายิ่งบวกหกเข้าไป เหมือนเรามีเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย แล้วเราบวกเงินเพิ่มเข้าไปหกบาทเนี่ย น้องคิดว่ามันจะมีค่าแบบมากขึ้นไหม ตามความคิดของเรา แบบเรามีเงินเยอะมากๆ เรามีอ่ะพันล้านแล้วกัน เรามีพันล้าน เราบวกเงินเพิ่มไปหกบาทเนี่ย มันจะมีผลไหม ก็ไม่มีผลใช่ไหม ดังนั้นเราก็ไม่ต้องคิดก็ได้นะครับ เราก็ตัดไอ้เลขหกนี้ทิ้งไปเลย แล้วก็มาคิดแค่ตัว x นะครับ ก็พอแล้ว ก็จะมีค่าเท่ากับ x ส่วนด้วยสองนะ x ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ x ก็จะตัดกันนะครับ ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองแบบนี้ก็ตอบได้เลยจบ โอเคเนาะ แล้วก็ข้อที่สิบนะครับ ข้อนี้ก็ ข้อนี้ก็ ข้อนี้ก็มีการเปลี่ยนใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนค่าไหม จริงๆข้อสิบข้อนี้มันก็ มันจะเปลี่ยนค่าไหม ไอไซน์นะครับ อันนี้เนาะ ถ้าไซน์บวกไซน์นะครับ ไซน์เหมือน เหมือนเคยเขียนสูตรเอาไว้นะครับ พอดีลืมนิดหนึ่ง แบบอาจจะยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไซน์อยู่ไหนเอ่ย ทำไมรู้สึกว่ามันหายากจัง sin sin a sin b นี่ sin a บวก sin b sin sin สอง sin cos sin ลบ sin สอง cos sin cos cos เอ้ย cos บวก cos เท่ากับสอง cos cos นะครับ แล้วก็ cos ลบ cos ก็ลบสอง sin sin โอเค sin บวก sin ก็สอง sin cos นะครับ sin บวก sin ก็สอง sin cos อันนี้มันก็จะมีคีย์อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าลองทำเองดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนแล้วกันเนาะ sin บวก sin นะครับ sin บวก เอ้ย sin ลบ sin ก็คือสอง สอง cos sin ใช่ไหม sin sin a บวก b อันนี้คือก้อน a อันนี้คือก้อน b นะครับ sin a ลบ b ก็จะมีค่าเท่ากับสอง sin เอ้ยสอง cos sin ใช่ป่ะสอง cos sin ก็คือก้อนนี้ x บวกหนึ่งแล้วก็ลบด้วย root x หารสองนะครับ แล้วก็ค่อยเป็น sin แบบนี้ root x บวกหนึ่งลบ root x หารด้วยสองแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราใช้ เราใช้ squeeze theorem เหรอ คิดว่าเราใช้ squeeze theorem แล้วมันจะ work ไหม คิดว่ามันจะ work ไหม ใช้ squeeze theorem ไม่ต้อง squeeze ก็ได้มั้ง ถ้าสมมุติว่าเราจัดรูปข้างในนะครับ คูณด้วย conjugate เข้าไป อันนี้ก็คูณด้วย square root x บวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วย root x ทั้งเศษและก็ส่วนนะครับ ทำไมถึงต้องทำ เพราะว่าด้านบนมันจะได้หายไป โอเคไหมครับ ข้างบนเนี่ยมันจะเหลือแค่หนึ่งส่วนด้วยไอ้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะยังเหลือก้อนอยู่ ดังนั้นมันก็จะมีค่าเป็นแบบนี้ปะนะครับ ก็มีค่าเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน sin เนี่ยมันก็คือก้อนเดียวกันถูกไหม มันก็หนึ่งหารด้วย square root ของ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วย root x แบบนี้ก็จบแล้ว ดังนั้น ดังนั้นถ้าเรายัด infinity เข้าไป อันนี้มันก็กลายเป็นหนึ่งส่วน infinity ก็ตอบศูนย์ก้อนนี้ก็ตอบศูนย์ดังนั้นครับ cos ศูนย์ก็ได้หนึ่งก้อนนี้ได้หนึ่งก้อนนี้ได้หนึ่งแล้วก็ sin ศูนย์ sin ศูนย์ก็ได้ศูนย์ดังนั้นก็สองคูณหนึ่งคูณศูนย์มันก็ย่อมได้ศูนย์นะครับ ก็ตอบได้เลย นี้ก็ <laughs> โอ้ โอเคเลยนะครับ แค่นี้ก็ยากจะระเบิดอยู่แล้วนะครับ นี้เป็น chapter ที่สองนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ chapter ที่สอง ไปดูผิด อันนี้เป็นแบบฝึกหัดชุดที่สองนะครับ แบบฝึกหัดชุดที่สองแล้วนะ อันนี้ของปีหกห้านะครับ บอกเอาไว้ก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ของปีหกหกนะครับ อันนี้เป็นของปีหกห้า